คุยกันได้เนาะ
อืม
เวลาคนไทยเวลามีเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วเราหันหน้า เข้ามาคุยกันมันก็จบ
เออ
นะมันก็ เราประเทศคนไทยเราเองมันเป็นคนที่ค่อนข้างจะลอมชอมนะค่อนข้างจะเป็นคนประนีประนอมนะพี่ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
เออ ค่ะ อืม
ไม่ใช่เรื่องของขาดบาดตายขนาดนั้นหรอกเพราะว่า
เออ
เริ่มต้นให้ถูก
ค่ะ
แล้วมันก็จะถูกต้องเองคุยกันคนละแบบเขาจะคุยกันคนละเรื่องหรือไม่คุยกันเองอ่ะ
อืม ค่ะ
คุยกันผ่านคนนั้นคุยกันผ่านคนนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะสารมันก็ถูกเปลี่ยนได้ปรับได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่านั่งลงคุยกันต่อหน้าต่อตานี่แหละเนาะคือบางที
เออ
เมื่ออย่างเมื่อก่อนเราไม่ได้มีไลน์เราไม่ได้มีอะไรเราก็ยังคุยกันได้โทรศัพท์คุยก็ได้นัดกันคุยก็ได้เห็นหน้าเห็นตากันอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ ค่ะ
มันก็จบจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ควรจะซีเรียสนะครับมันเป็นเรื่องของสิทธิ์มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่ามันควรจะคุยกันตั้งแต่ต้นให้ตรงไปตรงมาให้ถูกต้องอ่ะพี่ว่านะครับอะไรก็ตามที่เราเริ่มต้นทำให้ถูกมันก็จะ
อืม ค่ะ อืม
ง่ายอ่ะมันก็ทุกอย่างมันก็จะไม่ได้วุ่นวายนะครับคือยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ตอนนี้ถ้าเผื่อยิ่งเป็นสตรีมมิ่งแบบเนี้ยนะครับทุกอย่างจะต้องถูกลิขสิทธิ์ทั้งหมด
อืม เออ อา ค่ะ ของ part ของวงการภาพยนตร์บ้างค่ะพี่อุ๋ยคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะในความแบบครึกครื้นต่างๆหนังไทยทยอยตบเท้าเข้าโรงกันเยอะ
สำหรับมุมมองของพี่นะตอนนี้ก็คือหนังที่ตบเท้าเข้าโรงมันก็มีทั้งหนัง ตรงๆก็คือมีทั้งหนังที่ success แล้วก็มีทั้งหนังที่ไม่ success นะแต่ตอนนี้ในภาพรวมเนี่ยผมพี่ว่าความคึกคักมันกลับมานะ
ค่ะ อืม
แม้กระทั่งตอนนี้อย่างหนังอินดี้ที่เราใช้คำว่าหนังอินดี้นะที่ไปได้รางวัลจากเมืองนอกซึ่งคนไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ความนิยมในเมืองไทยเท่าไหร่เช่น
อา ค่ะ อา
อ่ะผีใช้ได้อย่างเงี้ย
อา
ใช่ไหม
ค่ะ
มันคือ A Useful Ghost เนี่ย
อืม
มันเป็นหนังที่สนุกมากเลยนะ
อืม
คืออยากจะให้คนไทยไปชิมหนังแบบนี้มากขึ้นไม่คือมันอาจจะไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นหนังแมสซะทีเดียวมันอาจจะพูดถึงว่าโอเคมันเป็นหนังที่เล็กๆอาจจะเป็นหนังเล็กๆในมุมมองของคนทั่วไปอาจจะเป็นหนังอินดี้เป็นหนังไอ้นู่นแต่ว่าเป็นหนังรางวัลแต่คนก็จะบอกว่าหนังรางวัลหนึ่งดูยากไหม
อืมๆ ค่ะ อืม
อืดไหม
อา
ยาวไปไหมเล่าช้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
เรื่องนี้ไม่เลยครับอยากจะให้ไปทดลองจริงๆแล้วคุณจะได้รับลิ้มรสชาติใหม่ของหนังอินดี้ที่คุณบอกว่าโห
เออ อืม
มีความเป็นไทยสูงมากแล้วยังสนุกสนานพี่ขำทั้งเรื่องอ่ะเอาแค่ว่างี้ก็กัน
ค่ะ เออแสดงว่าพี่อุ๋ยเพิ่งไปดูมาเลยสดๆร้อนๆอืม
ใช่เมื่อวานนี้เอง
เออ quality ของหนังไทยตอนนี้เหมือนแบบหลายคนบอกว่าเออหนังไทยเริ่มสูงขึ้นแล้วเหมือนกันพี่อุ๋ยว่า
คือพี่ใช้คำว่าอย่างนี้มาตรฐานในเรื่องของงานสร้างมาตรฐานในเรื่องของ production
อืม
ของหนังไทยเนี่ย มันสู้ใครมาได้ตั้งนานแล้วล่ะใช่ไหมมันมี
อืม
standard ที่สูงมากแล้วมันก็สูงขึ้นเรื่อยตอนนี้เรา
ค่ะ
ใครมาพูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิก CG
ค่ะ
production
อืม
แม้กระทั่งแบบ งานที่แบบ ใช้ visual
ค่ะ
effect ในเรื่องของ background เป็น visual แล้วถ่ายใน virtual เขาเรียก virtual ขอโทษ
เออ
พูดถึงเรื่อง virtual
อืม
มันก็แบบเมืองไทยก็ทำได้ดีแล้ว แล้วมีหนังหลายเรื่องที่ใช้แล้วก็ดูเนียนดูไม่มีใครดูรู้ว่ามันใช้วิธี virtual แล้ว คือไม่ได้ถ่ายข้างนอกแล้ว ถายในสตูดิโอกลางวันกลางคืนก็ทำได้หมดอะไรแบบเนี้ย
อื่ม เออ
คือในแง่ของ production ในแง่ของคุณภาพของการทำงานเนี่ยพี่ว่ามันระดับเทียบเท่าระดับสากลได้แล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็ตอนนี้พอคนรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นมาผู้กำกับรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นมาครีเอทีฟรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นมา
อืม
งานมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับพี่เนี่ยพี่ต้องบอกว่าพี่ดีใจนะ
อืม
สำหรับพี่นอนตายตาหลับอะใช้คำว่างั้น
อาๆๆ
มีตัวตายตัวแทนเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแล้ว ก็ ไอเดียของเขาเนี่ยมันก็ล้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะซึ่งแบบโหพี่นอนตบมือได้ทุกวันอะครับ
อืม เออ เออในฐานะที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์แต่ว่าปัจจุบันมันก็จะมีปัญหาเรื่อง ตอนนี้มันจะมีเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรต่างๆเนาะที่เขามีปัญหากันอยู่พี่อุ๋ยในฐานะที่แบบว่าอยู่ในแวดวงนี้มานานทรัพย์สินทางปัญญาอะไรเงี้ยพี่อุ๋ยมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
พี่ว่ามัน คุยกันได้เนาะ
อืม
เวลาคนไทยเวลามีเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วเราหันหน้า เข้ามาคุยกันมันก็จบ
เออ
นะมันก็เราประเทศคนไทยเราเองมันเป็นคนที่ค่อนข้างจะลอมชอมนะค่อนข้างจะเป็นคนประนีประนอมนะพี่ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
เออ ค่ะ อืม
ไม่ใช่เรื่องของขาดบาดตายขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเริ่มต้นให้ถูก
เออ ค่ะ
แล้วมันก็จะถูกต้องเองครับ
เออเหมือนมันต้อง
ครับ
compromise กันแต่ส่วนใหญ่ปัญหามันเกิดจากการไม่คุยกัน
ใช่
อืม
หรือคุยกันคนละแบบเขาจะคุยกันคนละเรื่องหรือไม่คุยกันเองอ่ะ
อืม ค่ะ
คุยกันผ่านคนนั้นคุยกันผ่านคนนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะสารมันก็ถูกเปลี่ยนได้ปรับได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่านั่งลงคุยกันต่อหน้าต่อตานี่แหละเนาะคือบางที
เออ
เมื่ออย่างเมื่อก่อนเราไม่ได้มีไลน์เราไม่ได้มีอะไรเราก็ยังคุยกันได้โทรศัพท์คุยก็ได้นัดกันคุยก็ได้เห็นหน้าเห็นตากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันก็จบใช่ไหมคือเมื่อก่อนเวลาเรามีปัญหากันผมพี่มีปัญหากับใครพี่ก็
อืมๆค่ะ
โอเคไปหาเขาที่บ้านบอกอ่ะผมให้
เออ
ขอโทษนะกูให้มึงต่อยหน้าทิ้งอ่ะต่อยไปเลยแล้วก็จบกันไปเออก็แล้วมันก็ไม่มีใครต่อยหรอกถูกปะก็บอกเออเอานะเอานะคือมันก็เป็นอารมณ์แบบนี้แหละคืออารมณ์ของคนที่ปี๊ดอ่ะมันปี๊ดแป๊บเดียวเองนะ
เออ เออๆ อืมๆ อืม
แล้วว่าพอมันเรียบร้อยมันก็ลงดาวลงมาคุยกันได้แหละแต่ว่าอย่าปล่อยให้มันค้างค้างอย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานเท่านั้นเองครับ
เออ เออ จริงๆเคยเกิดปัญหาอย่างงี้มาก่อนไหมคะพี่อุ๋ยคะ
โอ้ยมันมีอยู่ตลอดแหละครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกฮะผมก็คุยกันมีอะไรก็คุยกันได้คนไทยเราไม่ได้มีเรื่องซีเรียสอะไรหรอกเพียงแต่ว่า
อืม อืมๆ
ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากความไม่เข้าใจด้วยกันนะหรือขอโทษส่วนใหญ่แล้วเกิดจากความไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดด้วยซ้ำ
เออ
นะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้รับสารจากคนคนเดียวหรือไม่ได้รับสารจากทางเดียว มาพี่ว่าเราคุยกันโดยตรงแหละมีอะไรก็คุยกันได้ครับ
กับทรัพย์สินทางปัญญาอะไรเงี้ยในมุมของการเป็นผู้ผลิตผู้สร้างเงี้ยพี่อุ๋ยคะพี่อุ๋ยซีเรียสแค่ไหนคะ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ควรจะซีเรียสนะครับมันเป็นเรื่องของสิทธิ์มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่ามันควรจะคุยกันตั้งแต่ต้นให้ตรงไปตรงมาให้ถูกต้องอ่ะพี่ว่านะครับอะไรก็ตามที่เราเริ่มต้นทำให้ถูกมันก็จะ
อืม ค่ะ
ง่ายอ่ะมันก็ทุกอย่างมันก็จะไม่ได้วุ่นวายนะครับคือยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ตอนนี้ถ้าเผื่อยิ่งเป็นสตรีมมิ่งแบบเนี้ยนะครับทุกอย่างจะต้องถูกลิขสิทธิ์ทั้งหมด
อืม เออ อา ค่ะ
ทั้งเพลงทั้งอะไรก็ตามที่ใส่เข้าไปในหนังเนี่ยเห็นในหนังเนี่ยแม้กระทั่งผู้เล่นนักแสดงแม้กระทั่งองค์ตัวประกอบนักแสดงประกอบนักแสดงร่วมในหนังก็ต้องมีการเซ็น
เออ
ยินยอมกันตลอดเพื่อลิขสิทธิ์มันสำคัญจริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่จะบอกว่าเรื่องลิขสิทธิ์เป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องสิทธิทางปัญญาเป็นเรื่องสำคัญนะ
อืม
เรื่องสิทธิส่วนบุคคลก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นที่ถูกทำให้ถูกต้องแล้วทุกอย่างมันก็จะไม่ได้ยากหรอกครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ